เจ เค โน สวัสดีค่ะ มาชมบ้านพร้อมที่ดินโฉนดด้วยกันนะคะ ใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์ท่ามกลางธรรมชาติได้เลยนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินโฉนดขนาด หนึ่ง ไร่ พร้อมบ้านสไตล์รีสอร์ทค่ะ วิวแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะทุกท่านน้ำไม่ท่วมนะคะ มีไฟฟ้า มีน้ำประปา พร้อมอยู่ ปลูกไม้ดอกและผลไม้ไว้หลากหลายชนิดบนพื้นที่ หลังบ้านมีบ่อน้ำค่ะ โอบล้อมด้วยวิวภูเขาสวยๆ ไม่เปลี่ยวนะคะ เห็นโล่งๆแบบนี้มีเพื่อนบ้านนะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่ง ไร่ ตั้งอยู่หมู่ แปด ตำบลรางสาลี่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สนใจนัดชมบ้านได้นะคะ ติดต่อสอบถามคุยโดยตรงด้วยตนเองได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วย ได้นัดชมแปลงจริงกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ